กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุขุสุคนนะพี่น้อง ตอนนี้ก็พากันเดินทางกันเลยพี่น้องค่ะก็มาอยู่บ้านได้แต่มือเดียวเนาะก็ได้เดินทางอีกแล้วซึ่งมื้อนี้ก็มี หลานๆเนาะแล้วก็น้องไผ่มานำพี่น้องเพราะว่ามื้อนี้เราจะข้ามไป มุกดาหารนี่แหละพี่น้อง ไปเอาให้กระทิบ
ไปเอาอัน อะแดปเตอร์ไม้ค้าไม้พี่น้องเพราะว่าที่มาสั่งตอนนั้นน่ะสั่งอยู่กรุงเทพมาแล้วมันบ่ถูกเนาะสั่งเองหั้นนะก็เลยมาสั่งอยู่หานบ่อนซื้อไม้ก็คืออยู่สะหวันนะเขตก็สั่งด่วนมาคิดว่ามาแล้วสิไปหับเอาเลย แต่ที่นี้เขาเปลี่ยนแผนไปเขาทาง vientiane แล้วเขาก็เลยแบบว่า ได้เขาไปเอาเพราะว่าเขาเจ้าว่ามีบริการส่งมาลาวให้อะนะ ก็คันสิแบบให้ FC ส่งมาให้ก็ บ่อยากรบกวนเพิ่นนะพี่น้องก็เลยขามไปเอา แล้วที่เบิ่งหานะ ในตอนนี้ก็คือวันที่8ที่9ที่10หันก็เจ้ามีเทศกาล อาหารทะเลพี่น้องก็เลยว่าสิพาละลานไปเที่ยวนำยันว่ามีรถซอกรถสิ่งหานะร้านผู้บ่ได้ไปน้ำหมูนี่นะ
ใช่
ร้านผู้เมารถทางในเด้ตายใหญ่ๆนี่ ก็เลยได้มา แล้วที่เนี่ยเพิ่นสมนูครัวคนละอันกับทิพย์แล้วมันก็เลยจะเฮ็ดไอ
เอกสารญาติยาก
เฮ็ดเอกสารบ่ได้เนาะก็เลยต้องเอาแม่เพิ่นมานำเพราะว่าเด็กน้อยนี่เฮ็ดเอกสารตามบ่ได้ต้องมีผู้ปกครองมานำเพราะยังบ่ฮอด18นะพี่น้อง นี่แหละก็เลยเป็นเหตุผลว่าร้านก็มาแม่ร้านก็มาไปบัดตอนนี้เฮาลงเฮ็ดเอกสารบัดนี้ แม่น้องนิวบ่ได้ลงเพราะว่า
มีแล้วเนาะ มีปึ่มพันแดนแล้ว
อืม
เออจะมานี่กับพากันมีพาสปอร์ต
แวะ ใส่น้ำมันเนาะ
พาสปอร์ตก็มีอะไรแต่ว่าบัตรผ่านแดนมาใช่ไหม
1,000 อีกพี่น้อง ไปเซเว่นแล้วผู้ป้าเต้นดองๆ ผู้ละซองผู้ละซอง เขาบอกเซเว่นสู่ฮูจักแล้วมันนี่เซเว่นมันยังน้อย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  ฮูจักแล้วเนาะมันนี่เนาะ
เอา บ่ทันได้ฮอดสิได้ เอาพ่อหมดแล้วบ่ เอา เออนี่นี่นี่ เอา เอาตานี่เอา เออยังอยู่พุ่นยังอยู่พุ่นจังไหนจะมา
ไปแวะกินข้าวกินข้าวแล้วแล้วก็พาเด็กๆมาเบิ่งหอแก้วพี่น้องที่ว่ายังบ่เคยพาอันทีมงานมาจากเถือได้หอแก้วนี่ตอนนั้นเคยมากับหลวงปู่แล้วก็ทิดบาง
มานั่งจนปากไผ่อีลามาฮะ
ฮะ ไปยัง
มันยังอันนั้นยัง สาง
บ่ได้ขึ้นบ่ตอนน่ะ
อืม ยังสางอยู่
ตอนนั้นกำลังก่อสร้าง ปรับปรุงตอนน่ะ ฮะ ไปยังก็
นี่ไง มาไทยเลยพูดไทยเลยนะ
นี่ไง
<laughs> มันยังโดย
นุ่ม
ฮะ พูนห้องน้ำอยู่พูน
ใช้ตัง อยู่ใช้
ตังอยู่ใช้ตังช่องหา ตังกองจูงหมูซะมันเห็นจูง
แม่นจะบ่ตัง
จังได้จังหวัดตังเนาะ
กูบ่เห็นกูเดียว
เฮ็ดมันแปลกๆดิ
พี่เลย
ไปไปไป โอ้ยขี้ไก่เยื่องอย่าไปเฮ็ดมันไปไป
บ่งคือบ่งคือมา
นาน
พี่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 
เฮ็ด
<laughs> ยังบ่จักป่า
เสียวอีหวาน
เออเฮ็ดปวก เฮ็ดปวก
เฮ็ดปวกเฮ็ดปวกเก็บก่อน
ไปไปไป
เอ้าดู เป็นสาร
เฮ็ดปวก
อย่าเว้าดังลูกอย่าเว้าดัง
เนี่ยบอกไป
นี่เด็กๆน้ำตา
ผัดกดผัดกดถือเนาะ
<laughs> ปวดหัวปวดถือถึกแล้วลูก
ถึกแล้วถึกแล้ว
เออให้มันงามๆเออปะนาง ขี้ขาวยังหูจักเก็บขี้เหงาลงไปถิ่มอยู่กล่องโต๊ะปะสิออกนะ
ลุงทำ
ไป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 
เด็กงามๆหนูก็มา
สืบตัว
สิบตัว อืม งานก็4 ปี <laughs> เห็นว่าจระเข้นี่
ป่างูใหญ่เนาะบ่เปลือกมัน
เห็นบ่ลูกอีหยังเนยนะ แม่นบ่
เปลือกงู
ระวังมันกัดเด้อมีว่ามันอ้าปากอยู่หั่น อย่าไปหาจับเด้อลูกเพิ่นหายได้เพิ่นหายได้
โอ้ยมันจับกู ใส่ซะมันคือสู้อะไรอยู่ว่าแม่พูดนะคือสู้อะไรอยู่ว่า
ได้ได้ไปไป
ไป
ช่วยอะไร
ผูกนี่ว่าผูก
ป้าเป็นผู้ยัง
เครื่องเก่าของแก
ยาสูนของเพิ่นเด้อลูกเด้อไอ้ยานใหม่กลายเป็นฮีนอุ้ย
บ่ธรรมดา
คิดว่า คิดว่าหุ่นบ่แม่น เบิ่งได้แต่อย่าจับลูก ป้าปืนนี่ หลุดเก่าอีหลีนี่
เสียง
И деньги какие, никто не обратил внимания? Нет.
ตีนคนตีนคนนะสิตีนคนตีนคนปานได้ยัง
มาคิน
นี่ได้ลิงนี่
หมอทอง
ตั้ม
หมอเดียว
อืม
ชีวิต ถูกครอบครัว
ไป
พระเทพนะ
สู้สู้
สี่คนมั้ยใช่ลูก
นานานาบ้าน
เออไหนนั่นลูก เออห้ามจับวะ
คน
ใส่น้อย นางงามๆลูก อืม
ไปลงมาลงมาไป
ไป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  อืม
นี่ละจะรอวะ
อืม
แต่อีละเคยขึ้น สร้างคือหัวได้แค่ละ
โอ้ยมันกำลังลงมาได้สั้น
เคย
ขามันก็
ยังมีโจ้คนนี้ยัง นี่เขาสั่นซ้ำเลยด้วย
เกียมเกียมเกียม
สั่นซ้ำและสั่นได้ด้วย
สันทอง
สั่นซ้ำและสั่นได้ด้วย
สันหนึ่ง
นับ
สันหนึ่ง
หนัก
อย่าปากอย่าปาก
มาเด้มเด้มมันสิ
มันเกียมเลยมันตึงแล้ว
โอ๊ย
ทำไมไว้
เขาโกน
เอาไว้ จับผ้าเมียน
นี่เข้ามาแล้วก็กดนี่ให้มัน
และก็สันนะ
เดี๋ยวเขากดสั่น
สันหก เกียมเกียมมันจะขึ้นแล้วอันนี้
ขึ้นเลยด้วย
มันกระทอนี่ซื่อ
ลายตาดิ เดี๋ยวจะปวดหน้าคนได้ได้ด้วย
ๆหัก
ไปได้ด้วย
อย่าเฮ็ดอย่าเฮ็ดจนในคลิปข่างสู้เสียได้ได้
ข้าขอสันซีปะ
นี่กูเคยมาเขาก็หูเนาะ
ไงอ่ะถ้าเกิดขึ้นนี่
อือฮะ
สั่นได้ไหนจ๊ะ
สนาพอดีว่าสนา
นิชาอยู่ก่อนเลยกับประซอง
ก็ทราบแล้ว
เรียบร้อย
เอาลายตาดิ
ไปไป
ไปอ๋อ
ออกไปก่อนออกไปก่อนออกไปไว้ออกมาไว้
โอ้ยดีใจ
ไป
บอลชมวิวเห็นว่าบอลแนมห้องมาแล้วแนมมัน แนมเองค่ะเด็ก ต้องไปสองเกาะ กู โอ้ยบอยบอย
เมื่อให้มักนิ้วสองกล่อง นิวขึ้นมาส่องกล่องดูนิว
พูดนี่เลย
ขึ้นไปนางเยอะย่องย่องขึ้น
มันต้องได้ใส่เรียนติ
ย่อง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 
เห็นบ่ได้
เห็น
มันเป็นได้
มันใหญ่
ฮะ
ใหญ่
มันเป็นได้เลย มันเป็นได้บ่ได้
ก็บ่เห็นนั่น
เอ้า
คนนี้บ่บ่เห็น
ก็สิบอกอีกนี่ ก็จะบอก
รับตาข้างนึงเหรอวะ รับข้างนึง
เห็นปะ เอาเป็นยังมาเตือนเห็นอยู่
เออผู้นี้ว่า ตอนนี้เขาอยู่สั่นที่ สั่น6พี่น้อง จากนั้นก็สิขึ้นไว้พาสั่น7พูนสะพานเที่ยวมาอยู่พูน พี่สะพานเที่ยวมา เออเบิ้งวันนี้ เห็นบ่โดย กระเวไปจังสิเด้นี่เด้ เห็นบ่ นี่เบิ่งตานี่รับตานั่นเบิ่งตาซ้าย เห็นบ่ เบิ่ง จะปากจะปาก
โดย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 
เขาก็สิขึ้นไปอีกชั้นหนึ่งพี่น้องไปชั้นที่7ไหว้พระ มึง ชั้น11 ชั้น 7 นี่ละ
อยากขึ้นให้หอดชีวิต อันยังยังยัง
แน่มึงแนวนั้น โก้ย
มือยังจะดีปะ
อย่าปากอย่าปาก
ไปอยากจะส่งให้ท่านบอกเลยนี่
มาค่อยๆ นั่งลงมานั่งไว้ค่ะมัน มานั่งไว้ค่ะมัน นั่งลงคือมามัน
เอาไปไหนก็ไปไหนไอ้โซ่อ่ะ
ก่อนมันก็นั่งไปค่ะมัน กราบลงละกราบลง กราบเอาขึ้นมาไหม กราบ กราบลง เอาขึ้นมาใหม่อีกบานหนึ่ง แล้ว
ที่รักเขาแล้ว
ไป
เป็นได้ด้วย
นี่จอดลงพัดลมทางล่างมันจังบ่ได้ยินมันจังได้ยิน
เป็นได้ด้วย เนาะ
ไม่อยากเป็นผัว
วินหัววินหัวอะไรก็เป็นอะไร
เจ็บผัว
มวนบ่โดย
หมวนบ่ บ่มาอีกจักเถื่อบ่
บ่มวนมวนบ่ไทยหามาไทยมวนบ่
บ่ม่วนบ่อยากมาอีกบ่
หน่าอยู่
เอา บ่ม่วนคืออยากมาอยู่ซะ
มา ไปผลงานต้องไปงานสไลเดอร์พุ่นแหละ
อันบ่คืออันมือเข้ามามุกดาหารมื้อนั้นเนาะ เอางานนั่นหั่นเด้
เอ้ามันก็ต้องมีงานนี่กะ บ่มีบ่แนวเบิ่งบ่มี
บ่ได้มีหยังคือว่าหรือว่ามันทันได้ฮอดยามค่ำแล้วเขามันจัดใหญ่บ่ มาอีกบ่ด้วยไทยฮะ บ่มาอีกเลยเป็นหยัง บ่มาอีกเลยบ่
อยากมาเลย
มาอยู่
มาอยู่ม่วนบ่แหละ ม่วนอยู่
สิไปหาพ่อมึงใช่อ้วน
เป็นยังก่อน
สิไปหาพ่อวะ
15พอ
พ่ออยู่ใช่พ่อมึง
โคโรนา
ไปหาพ่ออยู่หน้า
คือบ่พอมานำซะ
เราจะขึ้นรถมานั่ง
แม่นบ่ โอ้ย
บอกว่านี่วะ
พอกะแลน
หักไว้ละ ไว้ละเนย
ดีโดยกับแม่หายังบ่ทันได้เคยมาฝั่งไทยจักเทื่อได้พี่น้องเป็นครั้งแรกที่ได้มาเลยว่าพาไปขึ้นหอแก้วแล้วก็ตอนนี้พามาไหว้พระอยู่ที่ภูมโนรม
หึ เออจังได๋ป้าก็เอามาให้
ป้าอีลาได้แล้วป้าอีลาเสียบ
เออ
เอาด้วย เสียบเอาไป
โอ้กุลาคือให้ถือพุ่นนะฮะนะ
ไปกู
โอ้ย
ไปกูบ่มีแม่
โอ้ยตายตายตาย
คือเอามาซาที่ซิวเห็นไหม
ห้ามปีขึ้น
ป้าอีลาอยากไปถูกกันนะคะ
ขอบคุณค่ะกันลูก
เอาบ่ดำนะ
เออใช่ เออของเพิ่นมามา มาแม่ถ่ายรูปให้มาฮะ ไปได้เลย
เวลากันแล้ว
โอ้ยตายตายตายบืนขึ้นนู้นรถไทยไปอย่างนั้น มันจะลมแล้ว มันจะลม โอ้ยยังแลนขึ้นได้มันอย่างงี้กันยังเหมื่อยพอแห้งเลยเนาะพ่อลูกอย่าหลบ โอ้ย มือพามาดูมันแลน เมื่อยเลย แม่ก็ยังเมื่อย เออตกลงหันเด้อ เฮ้ย โอ้ยพี่น้อง ผู้ใหญ่ก็ยังเมื่อย ว่า ทางไปคลิปก็คือคลิปเอาลูก
เอามันไปเลย
<laughs>
โอ้ยแป๊บเดียวนึงนี่เป็น
ดมอย่าดมไว้ ฮึบเดียว
แป๊บเดียววะ
มา มา ค่อยๆค่อยๆอึบ ไป นิ้วน้อยโดย มาเฮ็ดบุญก่อนลูก วนกัน เอาเฮ็ดกามใหญ่แต่นี่ฮะแล้ว ยังผู้ดีบัดนี้ ได้บ่ลูก ถึงบ่
ใส่ไม่ไป
เออมันสิลงแล้วไว้ลูก เอาถอดเข่าถอดออกกันแหละ
บุไรแทง นอนไปเสีย
เออได้แล้ว ได้แล้วป่ะ
พี่ยังอย่าปากมาเห็ดบุญก่อน พี่เลย
อย่าซ่า
มาหน่อยเข้ามา
โอ้ยไปโคมมัน
สิจับนะ
เออจังน้อยนี่ไปจับผู้ทวาย
สัพพะโรโควินัสสตุมาเต ภวัตวันตรายโยสุขีทีฆายุโกภวะ
ตั้งไว้อยู่นอกตั้งไว้อยู่นอก ถูหญ้าก่อนถูจ้าถูจ้า
ใกล้ๆมาผูกแขน
ผูกแขนไปผูกแขน ไปผูกแขนนี่ล่ะ
ตอนนี้มา สันเทิงแล้วพี่น้อง <laughs> ดีโดยบ่ทันได้เคยมาได้ดีโดยกับแม่นิชา
เห็นบ่มาอยู่บ่ไทยฮะ
ป้าอยากเคยมากเลย
ขากบ่โดย <laughs>
เห็นไม่ได้มากะหากเลย ไปไปกรุงเทพกรุงไทยไปทะเล มันหาเอามันก็มีแห้ง พาเด็กๆมาหอดนี่นะพี่น้อง พญานาค
ตอนนี้เราก็มาที่งาน ซีฟู้ดพี่น้องมุกดาหารอยู่ที่บิ๊กซี อาหารหลายๆ ปลาสลิดโอ้280มีหลายราคา ไปย่าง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  ย่างย่างย่าง เขตนี้ก็จะเป็นเขตอาหารทะเลมีทั้งกุ้งโอ้แบบหอมกินเลยเนาะเป็นแบบหอมกินเพราะทางนี้ก็จะเป็นแบบ ของสดก็มีเด้ ทางนี้ปลาหมึก ปลาหมึกปลาหมึกน้อยฮะปลาหมึกน้อยปลาหมึกกระตอย นี่ก็จะเป็นปลา ปูม้า แต่ว่าต้นเด้มีกุ้งเอ้ยมีปู นี่ทีมหาอยากให้ดีโดยกินปูเด้ อันนี้ราคา400ปูเนื้อ ปูเนื้อยังวะ ปูเนื้อดิบมั้ง 2-3 ตัวโล 150 บาทดีโดยนี้ยังบ่เคยไปกินกินบ่ได้ กินว่าปูใหญ่ เด้ <laughs> โอ้ปูไข่สดนี่เด้ เรียกว่ากินกุ้งจังได้หลายบ่กินปูว่าซะนี่ มีหอดแบบสดๆก็มีเด้นี่พี่น้อง เขาเจ้าใส่น้ำมันนี่เลย ตำมิดว่าสิซื้อปูให้หลานกินแต่ว่าหลานว่าย้านมันบ่ได้หลายย้านมันบ่คู่กันก็เลยเอาเป็นกุ้งแทนซึ่งเราก็เลือกเป็นกุ้งสดพี่น้องมันมีแบบกุ้งที่ตายแล้วแช่น้ำแข็งแล้วก็มีแบบกุ้งสดก็เลยแบบอยากให้ทางครอบครัวได้กินแบบกุ้งสดๆแหน่เพราะว่าแต่เก่าหั้นซื้อเมื่อเพิ่นได้กินแต่โตที่มันแช่แข็งหั้นเด้พี่น้องราคาก็จะมี399กับ299เราก็เลือกเป็น299แล้วก็ซื้อหอยแครงแหน่พี่น้องหอยแครงก็จะมีตั้งแต่99บาทแล้วก็160แล้วก็200ขึ้นไปตามขนาดนะทิพย์ก็ซื้อ2โลเนาะสำหรับราคา99ซึ่งงานนี้จัดตั้งแต่วันที่8ฮอดวันที่10พี่น้องซึ่งมื้อที่เราไปก็คือเป็นมื้อวันที่9นั่นเองถ้าบ่แม่นที่เพิ่นจัดงานนี่ก็จะบ่เห็นกุ้งสดๆแบบนี้ได้พี่น้องส่วนหลายที่ไปซื้อตามตลาดอยู่มุกดาหารก็จะเป็นกุ้งแช่แข็ง
เฮากะสิมาแวะโรบินสันพี่น้อง บอนที่เอทิปสั่งใหม่มาเนาะ อิหยังเกาะ <laughs> อุปกรณ์ใหม่
เดี๋ยวเฮาสิใส่มันสิเสียงเปลี่ยนบ่จากที่บ่ใส่กับตอนใส่
โอ้บินสันมุกดาหาร
บ่ทันแม่นิชาขึ้นลิฟต์ค่ะขึ้นลิฟต์กับครั้งแรกมื้อนี้ก็ขึ้นได้เรื่องครั้งแรกก็โดดขึ้น ที่ว่าเขาเจ้าจัดใหม่บ่ที่แทนปกติขึ้นหัวคันไดฝั่งนั้นแต่ว่ามื้อนี้หันมาขึ้นหัวคันไดทางผีหั้นนะพี่น้องก็เลยต้องได้ย่างกลับหลังมาแบบนี้ นี่บ่อนที่เราจะมาเอาก็คือตัวใดพอบิ๊กแคมเมราอยู่ว่าไหนป้าพุ่นน่ะอยู่กับพุ่นพุ่นน่ะสุดเลยหานสุดท้ายเลยเบิ่งทดลองไมค์ตอนนี้ใส่ไมค์เลยเด้อพี่น้องเมื่อกี้ <laughs> บ่ทันได้ใส่ไมค์เนาะตอนนี้ใส่ไมค์แล้วตัวนี้เป็นค่าตัวเก่าของที่มันหักหั้นนะตัวนี้มันจะต่อกับหัวไมค์ที่ใส่กับโทรศัพท์แต่ว่าพอตัวนี้หักแล้วมันก็ซอกซื้อยากก็เลยมาสั่งกับร้านเนาะแล้วเพิ่นก็สั่งมาให้สั่งกับร้านหั้น520เนาะ <laughs> แต่ตอนข้อยไปสั่งเอง700พู้นเดะ
บ่
แม่นแล้วมาก็ถิ้มซื่อๆบ่ได้ใช้
โอ้
ก็เสียดายเนี่ยเนาะ
เสียดายเงิน
เป็นประสบการณ์ถ้าเราบ่ถนัดในการสั่งแบบนี้หั้นนะต้องให้ร้านสั่งเนาะ
ทิ่ม แม่นครับมันต้องเบิ่งดีๆถ้าเกิดว่าเราบ่มีความรู้เราไปสั่งมั่วซั่วเราก็บ่จักนะครับว่าเขาเอาของมาแต่ไส
บ่ถูกรุ่นเบิ่งก็คือเราเบิ่งในอันนี้มันน่ะคือว่ารุ่นเดียวกับไมค์ DJI หั้นนะ
อืมมันใหญ่กว่าบ่ครับหรือว่าจั่งใด
มินิ แม่นมันใหญ่แล้วตัวนี้หั้นมันก็สิเป็นอันคือจั่งว่าเอ๊ะมันมีอีกจุดหนึ่งในนี้
มันคนละแบบกันเลยบ่
มันมีสี่จุดเนี่ยอันนี้มันนะ
อืม
ตัวนี้มันมีสาม
มันน่าสิเป็น ของตัวไมค์ทู
ไมค์ทูบ่
เพราะว่าแม่นมันน่าสิเป็นของตัวไมค์ทู
อ๋อมัน
เพราะว่าของตัวไมค์ทูมันสิใหญ่
แต่แบบนี้เลยเดะ
แม่นมันเป็นแบบเดียวกันแต่ว่ามันสิใหญ่กว่า
แต่ไปใส่อันแรกก็บ่ถูกเดะ
บ่ได้บ่
ตัวแรกหั้นน่ะไมค์ DJI ตัวที่หนึ่งค่ะบ่ถูก
อ๋อ
หรือว่าอาจจะขอเบิ่งของไมค์ทูเนี่ยมันเป็นจั่งใด
เดี๋ยวๆๆแป๊บหนึ่ง
เนี่ยพี่น้องตอนนี้ได้แล้วเด้อ <laughs> นี่แหละอุปกรณ์ที่สั่งนะนี่
มานำทิพย์3โตก็สิมีหมาแดงหมากาแล้วก็มีบักหลอดตัวหนึ่ง3โตเพิ่นก็พากันลิ้นยองแยงกันอยู่แถวนี้แหละพี่น้องทิพย์ก็บ่เคยเอะใจอิหยังเนาะเพราะว่ามาหั้นน่ะก็มานำทิพย์เป็นประจำแต่ว่าครั้งนี้เพิ่นลิ้นซนกันน่ะนะพี่น้องลิ้นไปลิ้นมาจักลิ้นจั่งใดบุเพราะว่ามาซนกล้องทิพย์จนล้ม
ตัวนี้แหละนี่ตอนนี้ทิพย์อยู่ Big Camera สาขามุกดาหารบ่ที่ทิพย์ซื้อไมค์ตัวนี้แหละเป็นไมค์ตัวนี้เนาะ DJI Mini หรือว่าไมค์รุ่นที่3ของ DJI เด้ตัวที่ทิพย์สั่งมาแหละเอาขอเบิ่งอีกแหน่
แม่น
ตัวที่ทิพย์สั่งมาตอนแรกแล้วเป็นของตัวนี้นี่ที่มันบ่ถูกหั้นนะ ของตัวนี้แต่ว่าอันซุมก็บ่ได้เนาะเพราะว่าเราบ่ได้สั่งอยู่นี่คันว่าเอามาเคลมก็บ่ได้แม่นบ่
แม่น เคลมก็บ่ได้ล่ะครับ
เพราะว่าเราบ่ได้สั่งกับทางร้าน
แม่น
ที่ทิพย์สั่งมาน่ะมันเป็นไมค์ของไอ้มินิไอ้ DJI รุ่น 2 พี่น้องรุ่นที่2นี่รุ่นที่2จะเป็นรุ่นนี้ที่ทิพย์สั่งมาน่ะเป็นรุ่นนี้ ขอเทียบ คือตัวนี้ ขี้ฝุ่นเขาบ่ได้ใช้โดนเติบ ของที่มันเป็นตัวนี้เนาะนี่ตัวนี้มันจะมี3จุดเนาะเอิ้นว่า3ขั้วบ่
แม่นครับ
ตัวนี้มันมี8เนาะแต่ตัวนี้มี3นี่เด้มันผิดกันหน่อยเดียว ถ้าเบิ่งทางนี้หั้นรุ่นเดียวกันเลย
คือกัน <chuckles>
<laughs> คือกันเลยเนาะต่างแต่ลูกศรขึ้นลงนี่เด้นี่เออหั้นแหละโอ๊ยสั่งผิดรุ่นพี่น้องอะ
แม่นครับ แม่นครับ
นี่ เรียบร้อยแล้วพี่น้องได้ใส่ไมค์แล้ว ทิพย์สั่งมาอยู่520บาทเนาะแล้วก็มาเอานี่บ่ได้จ่ายเพิ่มมีแต่จ่ายเฉพาะค่าส่งเพราะว่าสั่งด่วนเราต้องได้จ่ายค่าส่งเองหั้นนะ เด็กๆออกมาแต่บ่อนลิ้นพี่น้อง เป็นหยัง
ในจ้องหัว
ฮะ
ไปเอาไหม
อันใดอยากได้ฮะโดย
นี่อยากได้พี่
นี่คือเอาไปหน่อยนี่ล่ะนี่
อีสางอันฮะโดย
นี่
ฮะ
ของเบเบ้
อีสางอันเนี้ยโดยเออ
แน่บ่ไปเฮ็ดของเพิ่นแนวปีน
เออเบิ่ง เออ
ผมพอบอกของเบเบ้
เป็น600
อ่ะเอาใส่ถุงไหมลูกหรือถือไป
โอ้ย
เทหมดแล้วเออ
โอ้คุณนี่กะเอ้าตอนนี้คือบ่มีเสียงซะคุณยาย ออกวันนี้กลับบ้านได้ ได้ของลิ้นพุ่นละอัน
ไปเบิ่งย่างมัน ให้นมเขาเลยกินครับ
มาเด้อพี่น้องกินข้าวฮอดเฮือนเลยจักโมงแล้ววะ7โมงเนาะ
แม่นบ่บ่8โมงบ่
8โมงแล้ว
กันเด้อพี่น้อง
ได้ใส่ไม้แล้ว
7โมง
ใช่บ่ดำบ่
7โมง47ฮอดประมาณ7โมงเนาะ
ตอนไปเที่ยวไทยตอนไปเที่ยวทะเลทางเฮาก็ได้กินแต่อาหารทะเลสดๆมื้อนี้ก็พอดีเห็นกุ้งตัวเป็นๆก็เลยซื้อมาสู่ทางครอบครัวได้กินเพิ่นบ่ได้ไปนำเฮาเด้พี่น้องก็ซื้อมาสู่เพิ่นกินตอนนี้ก็ฮอดเฮือนถึงซานและเป็นอีกวันที่บ่ได้อยู่บ้านพี่น้องเพราะว่าออกไปเอาอุปกรณ์ใหม่เพราะว่าสั่งแล้วและถ้าปล่อยไว้หลายมื้อมันก็สิดนหั้นนะเจ้าก็สั่งมาให้ด่วนก็เลยว่าข้ามไปเอาแล้วก็มื้ออื่นหรือว่ามื้อต่อไปก็สิเป็นเข้าพรรษาหรือว่าเป็นมื้อตักบาตรก็สิไปยากอีกก็สิต้อง รอหลังจากนั้นทิพย์ก็เลยเลือกไปมื้อนี้นั่นเอง ตอนนี้ก็ขอตัวกินข้าวก่อนเด้อพี่น้อง อันนี้ก็เป็นบรรยากาศครอบครัวยามมื้อแลงอยู่บ้านที่ฝนตกรินได้แม่ทิพย์ว่าก่อนที่เฮาจะมานี่ก็ได้ แต่ว่าตอนที่มานี่ก็ฝนตกรินแทบทุกมื้อเลยพี่น้อง บางทีก็ตกตอนเช้าบางทีก็ตกตอนแลง ตกวันเว้นวันบางทีก็ตกเรียนวันเลยเด้บ้านพี่น้องได้เป็นจังได๋สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวกินข้าวก่อนเด้อพี่น้อง เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปสบายดี